ครับลูกค้าตัวนี้อีเซกิโอ้สภาพนางฟ้าเลยนะเนี่ยตัวนี้ดูแป๊บเหลืองๆเครื่องเดิมๆไม่แกะไม่เปิดครับ น็อตฝาสูบอะไรไม่มีขยับตัวนี้ เราคัดมาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วอันนี้รหัส 3CD ตัวแรงที่สุดของเขาแล้วมั้งเนี่ย3สูบเนี่ย 3CD เนี่ย เครื่องมัน1,500นะตัวนี้1,500โอ้โหสภาพกริบเลย ดูความสวยครับน็อตเนิร์ดยังขาวๆนี่แหละทางร้านเราก็จะผ่านน้ำให้ติดเครื่องผ่านน้ำให้แต่เวลาส่งให้ลูกค้าเราจะ test น้ำให้อีกทีหนึ่งความสบายใจแต่เรา test ไปแล้วแหละเราจะ test ให้ลูกค้าดูไปฟังเสียงเลย นี่โอ้โหมีกล่องพัก ติดหนักเกะกะก็ถอดออก เสียงนี่เพราะเลยครับ สบายใจไปเลยเนี่ย ข้างในขาวๆ มันเครื่องขึ้นไป ข้างล่างนี่ มันขาววับเลยอ่ะ มันใหม่เนี่ย โอ้ลมดันไม่มีเลยเดี๋ยวเร่งให้ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยดู โอ้เร่งโดดตามมือเลยครับ แจ๋วครับแจ๋ว ไม่ไอไม่ดันนะครับนี่ ผ่านน้ำให้สบายใจนี่ใช้นานๆ โอ้เร่งติดมือเลย ไม่หลวมไม่ดันไม่ไอนะครับ ไป ยาวๆไปครับ ตัวนี้มี สวิตช์ไฟต่อดับนะ มือกดดับ นี่ เด้งๆอย่างนี้เวลาดับเครื่องเครื่องดีต้องอย่างนี้นะครับแจ๋วครับ